อ๋อนายคนนี้นั่นเหรอที่ชอบแย่งผัวเขา
แกมแข
หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่น่าล่ะผู้ชายถึงติดกันนัก แม้แต่ผัวฉันก็เป็นไปกับเขาด้วย
เธออย่ามายุ่งที่นี่นะ
ทำไม ที่นี่บ้านฉันผัวฉัน
บ้า เธอมีสิ่งอะไรที่ทำแบบนี้
ทำไมจะไม่มีสิทธิ์
เธอน่าจะถามตัวเองว่าเธอทำอะไรไว้
นี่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  เธอก็รู้อยู่เต็มอกว่าเขาน่ะมีเมียแล้ว ถามจริงๆเถอะไอ้การยุ่งกับผัวคนอื่นเนี่ยมันสนุกนักเหรอ
แกมแข ถามอะไรบ้าๆ
โอ้ ปกป้องกันเหลือเกินแน่ละสิของใหม่นี่ไม่น่าคุณถึงเร่งเร้าจะหย่ากับฉัน
ที่สุดแกก็ถอดหน้ากากออกมา แท้แกมันคนลวงโลก ต่อหน้าคนอื่นแกไปทำหน้าซื่อบริสุทธิ์เหรอ ที่แท้แกก็นางมารร้ายดีๆนี่เองอ่ะ คอยดูนะฉันจะบอกให้ทุกคนรู้เลยว่าตัวจริงแกเป็นยังไง แล้วแกจะไม่มีวันอยู่ในวงการนี้ได้อีกคอยดูสิ
จะมีคนเชื่อเหรอเพียงดาว ก็ลองดูสิว่าใครจะหลุดจากวงการก่อน ดีนี่ที่แสนดี หรือว่านางแบบขี้โมโหที่ใกล้จะหมดสภาพอย่างแก
อีดีนี่
อ๋อ และอีกอย่างหนึ่งด้วยนะเพียงดาว ดูแลโอมให้ดีด้วย กลับไปบอกเขาด้วยนะว่าอย่าเคลิ้มกับบรรยากาศทะเลซะจนจูบกับคนได้ง่ายๆอีก เดี๋ยวเขาจะติดใจ แล้วไม่ยอมกลับไปหาเมียแก่
คุณวัฒสอนครับ กรุณาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณ ในวันที่คุณถูกข่มขืนให้กับศาลฟังด้วยครับ
ดิฉันกับลูกกำลังเดินกลับบ้าน วันนั้นฝนตกหนักมาก ดิฉันกับลูกเลยไปหลบอยู่ที่ชายคาห้องแถวตรงข้ามร้านกาแฟในซอย แล้วดิฉันก็เห็นผู้ชายเจ็ดคนอยู่ในร้านกาแฟนั้น พวกมันช่วยกันจับดิฉันกับลูก ดิฉันพยายามกราบอ้อนวอนมัน บอกมันว่าถ้ามันอยากได้อะไรให้มันเอาไป ดิฉันขอเพียงให้ปล่อยเราสองคนแม่ลูกไป แต่มันไม่ยอม ดิฉันบอกให้ลูกวิ่ง พึ่ง วิ่งหนีไปลูกวิ่งไปลูกวิ่งหนีไปลูกวิ่งหนี แต่หนีไม่พ้น
ที่ฉันได้ยินเสียงร้องของลูก ได้ยินเสียงเจ็บปวด ได้ยินเสียงโหยหวนของลูก
กระเทยจนไม่ได้น้องเต๋าถ้าจนปุ๊บคนไม่มองนะทุกวันนี้เขาเรียกเราคุณแม่คุณแม่เพราะเรายังพอมีตังค์แต่ถ้าวันหนึ่งเป็นอีเพลินเต๋าไม่ยืมเงินหน่อยสิทุกคนดูถูกแล้วนะ
ใช่
จริงไหมทุกวันนี้ไม่เคยยืมเงินใครกลัวเขาดูถูก
อืม นะฮะ
แบบผู้ชายมาแตะอัง
บ่อย ฉันโดนบ่อยเพราะฉันเป็นคนขาเนียนไง
อ่าฮะ
แล้วฉันฉันเป็นคนเดียวชอบใส่บูทสั้นแล้วก็กางเกงยีนขาสั้นแล้วก็เสื้อลูกไม้ไม่มีใครเขาใส่กันหรอก
อ่า อ่า อ่า
คือฉันทำตัวอย่างนี้มาตั้งนานแล้วแต่สมัยก่อนมันไม่มีสังคมออนไลน์ไง
อ่า
คือถ้ามีสังคมออนไลน์ตั้งแต่ยุคนั้นเนี่ยเมื่อก่อนฉันดังตอนฉันสวยเลยนะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ Socialcam นะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ วันนี้นะคะดิฉันไม่ได้มาบอกรักผัวนะคะ แต่จะมาบอกว่ารักพี่ประยุทธ์มาก รักมากด้วยนะคะ ก็คือจะบอกว่าจริงๆแล้วไม่ ไม่เคยคิดจะชอบทหารหรือว่าผู้ชายที่อยู่ในเครื่องแบบเลยนะคะ คือไม่ได้เกลียดนะคะ คือเป็นคนที่คือมีสเปคว่าเออชอบชอบนักร้องชอบคุณหมอชอบวิศวกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ ช่วงวันสองวันมาเนี้ยค่ะ แล้วก็ยิ่งได้ดู ยิ่งได้ดูท่านนะคะ ที่ที่ไม่อยากเรียกท่านนะคะ เพราะว่า ดิฉันรู้สึกว่าท่านยังยังยังหนุ่มอยู่นะคะ แล้วเป็นเป็นผู้ชายที่หัวใจแมนหัวใจเท่มาก หัวใจหล่อมากนะคะ ก็ คือจะบอกว่า รู้สึกได้เลยอะค่ะ รู้สึกรักมาก รู้สึก ไม่ใช่แค่ชอบนะคะ รักนะคะ รักมากด้วยนะคะ รักแล้วก็ไม่คิดจะนอกใจด้วยนะคะ
ในการสอนในตำราปริญญาโทเขาเขียนมาอยู่แล้วว่าทุกประเทศโลกเนี่ยประชาธิปไตยดีที่สุด แต่เมื่อใดก็ตามที่ประชาธิปไตยมีความขัดแย้ง มีอำนาจแบบผมเท่านั้นที่แก้ได้จะบอกให้ทั้งโลกเขาสรุปมาแล้ว และคนที่มาต่อต้านผมก็ไปช่วยสร้างความรู้ที่ไอ้คนคนนี้มันเป็นยังไง ใช่ไหมเรา ทำไมไม่พูดให้ผมว่าไอ้คนนี้มันหนีไปเพราะอะไรเพราะอะไรตอบสิเพราะอะไร เพราะอะไรที่จะมาต่อต้านชวนผมมาต่อต้านที่นิวยอร์กใคร ผมเอ่ยชื่อก็ได้ปวินเนี่ย ทำไม ทำความผิดอะไรตอบสิ ตอบ ไม่รู้อีก เออแล้วท่านยอมเหรอหนึ่งหนึ่งสองยอมเหรอผมถามดิ คนละเมิดหนึ่งสองท่านไม่ไม่ ไม่รู้สึกอะไรเขาเลยเหรอ ถ้าไปโฆษณาให้เขารวมคนมาต่อต้านผมสนุกเหรอ
ไม่มีใครในโลกนี้ที่อยากจะให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ในประเทศของตัวเอง ผมว่าไม่มีคนไทยคนไหนที่อยากจะให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าด่าว่ากองทัพบก อย่าว่าทหาร นะครับถ้าท่านจะด่า ท่านจะตำหนิ นะ ท่านมาด่าพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ ผมน้อมรับคำตำหนิ การแสดงความคิดเห็นทุกอย่าง ท่านมาด่าผม เพราะผมเป็นผู้บัญชาการทหารบก